ตอนนี้ผมอยู่กับรถ City Car ไฟฟ้าขนาดเล็ก น้องใหม่จากค่าย Geely ขนาดเล็กกระทัดรัดกับเจ้า Geely EX2 การใช้งานจริงเป็นยังไงวันนี้เรามาเจาะลึกไปพร้อมกันเลยครับผม สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับชาญวิทย์เกตฟุก Product Specialist ประจำ V Group Car นะครับ ก่อนที่จะไปดูกันฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของเรากันนะครับ เปิดราคากันไปแล้วเจ้า EX ทู นะครับ หรือ Geely EX ทู มีด้วยกัน สอง รุ่นนะครับ รุ่น Pro ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และรุ่น Max นะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รุ่นที่อยู่ด้านหลังผมคือ Geely EX ทู รุ่น Max นะครับ เจ้า EX ทู เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าล้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้แบตเตอรี่ แอล เอฟ พี ที่ให้ความปลอดภัยสูง และมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน จะมีความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ สามสิบเก้าจุดสี่ กิโลวัตต์อาวทำให้ระยะการขับขี่ได้ไกลสูงสุดนะครับอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตร ในมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี หรือ สามร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร ในมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี รองรับการชาร์จไฟกระแสสลับ เอ ซี นะครับอยู่ที่ หกจุดหก กิโลวัตต์ ส่วนการชาร์จกระแสตรง ดี ซี รองรับอยู่ที่ เจ็ดสิบ กิโลวัตต์นะครับระยะเวลาการชาร์จแบบเร็วแบบ ดี ซี อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ ทุกรุ่นมีฟังก์ชันการจ่ายไฟ วี ทู แอล ขนาดอยู่ที่ สามจุดสาม กิโลวัตต์ครับผม ระบบการขับเคลื่อนเป็นแบบมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลัง อาร์ ดับเบิลยู ดี นะครับผม หรือ Rear Wheel Drive ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบห้า กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร อัตราการเร่งสูงสุด ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า วินาที อัตราการเร่ง ศูนย์ถึงห้าสิบ อยู่ที่ สามจุดเก้า วินาที ให้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงโหมดการขับขี่มีทั้งหมด สาม โหมดนะครับ Eco Comfort และ Sport นะครับผม มิติตัวถังมีความยาว สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้า มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ฐานล้อ สองพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ระยะห่างล้อคู่หน้า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ระยะห่างล้อคู่หลัง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ground clearance แบบไม่บรรทุกอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง มิลลิเมตร ส่วนบรรทุกเต็มพิกัดสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร น้ำหนักตัวรถเปล่าอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัม รัศมีวงเลี้ยวนะครับ อันนี้แคบที่สุดเลยนะครับ อยู่ที่ สี่จุดเก้าห้า เมตรครับผม ต่อมาเป็นสีรถนะครับ สีรถที่ผมจะกล่าวถึงนี้เป็นสีรถรุ่น Pro ก่อนแล้วกัน สีรถตัว Geely EX ทู รุ่น Pro มีทั้งหมด สี่ สี สีขาว Moon White สีเงิน Star Silver สีเทา Comet Grey และสีเบจ Nebula Beige รุ่น Pro จะมีภายในเพียงสีเดียว คือสีเทา Horizon Grey ส่วนสีภายในและรุ่น Geely อี เอ็กซ์ ทู รุ่น Max มีทั้งหมด สอง สี คือสีภายในสีเทาและสีขาว สีภายในสีเทาจะมีในรถที่มีสีขาวหลังคาดำ สีเงินหลังคาดำ สีเทาหลังคาดำ และสีเบจหลังคาดำ ส่วนสีภายในสีขาวจะมีในรถที่มีสีเขียว Aurora Green หลังคาดำ และสีเบจหลังคาดำ ต่อมาจะถึงระบบความปลอดภัยที่มีในทั้งสองรุ่นนะครับ ระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบช่วยควบคุมกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบช่วยเสริมแรงเบรก บี เอ เอส ระบบช่วยควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว อี เอส ซี ระบบช่วยป้องกันการลื่นไถลขณะขับขี่ Geely Traction หรือ จี ที ซี เอส ระบบช่วยป้องกันการพลิกคว่ำ เอ อาร์ พี ระบบช่วยออกตัวทางลาดชัน เอช เอ ซี ระบบช่วยควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน เอช ดี ซี ระบบแจ้งเตือนการคาดเข็มขัดนิรภัยด้านหน้าและด้านหลัง จุดยึดเบาะนิรภัยตอนหลังสำหรับเด็ก ไอโซฟิก นะครับผม ระบบล็อกนิรภัยป้องกันเด็กเปิดประตูด้านหลังจากในรถ เรดาร์ช่วยตรวจจับวัตถุด้านหลัง ระบบเบรกมือไฟฟ้า อี พี บี ระบบเบรกอัตโนมัติชั่วคราว ออโต้โฮ ระบบช่วยตรวจวัดแรงดันลมยาง ที พี เอ็ม เอส ใน Geely อี เอ็กซ์ ทู นั้นจะไม่แสดงผลเป็นตัวเลขนะครับ จะแสดงผลรวมทั้งหมด สี่ ล้อ ระบบป้องกันการโจรกรรม สัญญาณกันขโมย ระบบเตือนคนรอบข้างขณะขับขี่ด้วยความเร็วต่ำ เอ วี เอ เอส ระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะ ระบบช่วยเตือนการชนด้านหลัง อาร์ ซี ดับเบิลยู ระบบช่วยเตือนมุมจุดอับสายตา บี เอส ดี ระบบช่วยเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน แอล ซี เอ ระบบช่วยเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง อาร์ ซี ที เอ ระบบช่วยเตือนการชนก่อนเปิดประตู ดี โอ ดับเบิลยู ระบบการช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะที่เพิ่มเติมในรุ่น Max นั้น ซึ่งมีราคาเพิ่มเติมไปอีก สามหมื่น บาท ระบบช่วยควบคุมความเร็วอัตโนมัติแปรผัน เอ ซี ซี ระบบช่วยเตือนการชนด้านหน้า เอฟ ซี ดับเบิลยู ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เอ อี บี ระบบช่วยตรวจสอบป้ายจราจร ที เอส อาร์ ระบบช่วยเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ เอฟ วี ดี ระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลน แอล ดี ดับเบิลยู เรามาดูด้านนอกของเจ้า Geely อี เอ็กซ์ ทู กันดีกว่าว่าจะดีไซน์มารูปแบบกระทัดรัดแบบนี้ น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ ในเรื่องของ Aerodynamic รับรองว่าลู่ลมแน่นอนนะครับผมไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี Tech นะครับผมมาพร้อมไฟ Daytime Running Light ตัวนี้เลยนะแบบน่ารักน่ารักโคมหน้าแบบโปรเจคเตอร์ปรับได้ หก ระดับนะจ๊ะ จาก ศูนย์ ถึง ห้า ระดับปรับความสูงความต่ำของโคมหน้าได้นะ ในส่วนของหน้ารถนะครับจะประกอบด้วยกล้องนี่จะมีกล้องรอบคันอยู่ตรงนี้นะจ๊ะแล้วช่องระบายอากาศที่ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยช่องขนาดใหญ่ดีไซน์มาสวยหรูเลยนะครับมาพร้อมกับโลโก้ Geely ที่เป็นสี่เหลี่ยมหกบล็อกตรงนี้นะครับผมมีฟังก์ชัน Follow Me Home ระบบไฟสูงอัตโนมัติ Intelligence High Beam Control นะครับมีเฉพาะรุ่น Max นะ ในรุ่น Max จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ส่วนรุ่น Pro จะมีเพียงกล้องมองหลังเท่านั้น มีระบบ เอ ดี เอ เอส Level ทู Plus นะครับที่ช่วยเหลือการทำงานอย่างฉลาด และที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติครับ เดี๋ยวเรามาดูใต้กระโปรงรถคันนี้กันครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนกระโปรงหน้ารถกันนะครับผมวิธีการเปิดกระโปรงหน้ารถนะครับเปิดได้สามวิธีวิธีที่หนึ่งคือเปิดจากตัวดึงฝากระโปรงหน้าปกติสองเปิดจากในจอสามจะกดจากรีโมทครับผมเดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากัน นะผมแค่บีบขึ้นแล้วก็กดขึ้นเลยครับแล้วปล่อยได้เลยจะมีโช้ครองรับน้ำหนักให้ในฝากระโปรงคู่หน้าหลุมเก็บของขนาดใหญ่ขนาดเจ็ดสิบลิตรนะครับรองน้ำหนักสูงสุดได้ยี่สิบห้ากิโลในส่วนข้างหน้านั้นจะมีทั้งหมดสามช่องตรงนี้นะครับถ้าลูกค้าเห็นอยู่ในฝั่งซ้ายมือตรงนี้จะเป็นช่องเติมน้ำฉีดกระจกน้ำฉีดกระจกจะอยู่ตรงนี้นะน้ำ coolant จะอยู่ตรงนี้น้ำมันเบรกจะอยู่ช่องนี้นะครับผมลูกค้าสามารถเปิดดูได้นะแล้วก็ปิดได้แบบนี้เลยปิดง่ายๆในเรื่องของช่องกลางนะครับผมจะเป็นช่องกล่อง Relay and Fuse ส่วนนี้ถ้าลูกค้าไม่มีความจำเป็นก็ไม่ต้องเปิดดูก็ได้นะจ๊ะเพราะเปิดค่อนข้างยากเลยเดี๋ยวมาดูช่องใหญ่กันว่าช่องใหญ่ตรงนี้มีอะไรช่องใหญ่ตรงนี้นะครับเป็นช่องที่สำหรับเก็บแบตเตอรี่ขนาดลูกเล็กนะครับผมขนาดสามสิบสองแอมป์นะครับผมแล้วก็ช่องที่มีจุดตัดสายไฟฉุกเฉินตัดสายไฟนิรภัยจะอยู่ตรงนี้นะจ๊ะฉะนั้นลูกค้าจ๋าไม่ต้องกลัวนะจ๊ะดูแล้วเข้าใจแน่นอนจ้ะอยู่ในนี้เดี๋ยวต่อไปเราดูดีไซน์ด้านข้างกันนะครับ ในล้อของรุ่น Max นะครับผมเป็นล้อแบบอัลลอยขนาด สิบหก นิ้วพร้อมยาง สองศูนย์ห้าทับหกสิบ อาร์ สิบหก ในล้อของรุ่น Pro นะครับผมจะเป็นล้อกระทะเหล็กขนาด สิบห้า นิ้วพร้อมยาง สองศูนย์ห้าทับหกสิบห้า อาร์ สิบห้า ส่วนทั้ง สี่ ล้อนั้นจะเป็นดิสเบรกทั้งจานหน้าและจานหลังครับผมช่วงล่างข้างหน้าเป็น MacPherson strut ข้างหลังเป็นแบบ multi-link กระจกมองข้างปรับด้วยไฟฟ้าแต่การพับกระจกนั้นยังพับแบบมือดู นะครับผมในส่วนของกระจกของ อี เอ็กซ์ ทู นั้นในรุ่นตัว Max นั้นจะเป็นสีดำมาพร้อมกล้องมองรอบคันในรุ่นของตัว Pro นั้นจะเป็นกระจกแบบสีเดียวกับตัวรถซึ่งจะไม่มีกล้องอยู่ด้านใต้นะจ๊ะจะมีจุดแจ้งเตือน blind spot นะครับอยู่ที่ตัวกระจกนะครับผมพร้อมไฟเลี้ยวด้านข้างไฟแบบ แอล อี ดี มือเปิดประตูแบบกึ่งราบนะครับแบบซ่อนไปกับประตูนะครับราบเรียบกับตัวรถนะครับช่วยลดการต้านลมนะครับในส่วนของช่องชาร์จแบตแล้วนะครับอยู่ในส่วนของท้ายรถด้านซ้ายนะครับผมเป็นการเปิดแบบ manual นะครับจะไม่ได้ใช้ไฟฟ้าตรงนี้นะจ๊ะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าแบตเตอรี่ลูกเล็กลูกใหญ่ของลูกค้าหมดแล้วจะเปิดไม่ได้คันนี้เราเปิดได้ตลอดเวลา ในส่วนด้านท้ายนะครับผมไฟเบรกจะเป็นแบบ แอล อี ดี และมีไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี เช่นกันอยู่ในกระจกนะจ๊ะด้านหลังของรถ อี เอ็กซ์ ทู นะครับมีเซ็นเซอร์ทั้งหมดสามจุดนะครับหนึ่ง สอง สามอยู่ตรงกลางมีด้วยนะครับมีทับทิมสะท้อนแสงอยู่ทั้งสองด้านทั้งซ้ายทั้งขวาและมีไฟตัดหมอกด้านหลังนะครับซึ่งอยู่ข้างล่างนะครับกล้องถอยหลังจะมีใน อี เอ็กซ์ ทู ทั้งตัว Max และตัว Pro นะครับผมในส่วนวิธีการเปิดฝาท้ายนั้นจะใช้การสัมผัสตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงขึ้นมาเลยนะครับผมจะมี space พื้นที่ว่างแบบไม่พับเบาะอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบห้าลิตรนะครับผมแบบพับเบาะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ลิตรนะครับผมวิธีการพับเบาะนั้นลูกค้าสามารถกระตุกเชือกตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะแล้วก็พับได้เลยแบบ หกสิบ สี่สิบ สี่สิบนะตรงนี้ก็สามารถพับแบบ หกสิบ สี่สิบ ได้เลยนะครับผมถ้าท่านใดที่ต้องการนอนในตัวรถของ อี เอ็กซ์ ทู ตรงนี้อาจจะต้องซื้ออุปกรณ์เสริมนิดนึงเนื่องจากว่าพื้นที่สัมภาระกับตัวเบาะนั้นมี space ความสูงห่างกันอยู่ประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร ตอนนี้ธนบุรีเขามีจำหน่าย accessory เสริมแล้วซึ่งสามารถเป็นกล่องเก็บของและเป็นที่รองนอนแก่ลูกค้าได้ในส่วนข้างหลังนั้นจะประกอบด้วยอะไรอีกประตูนิรภัยฉุกเฉินครับสลักนิรภัยฉุกเฉินจะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับอุ้ยแข็ง ถ้าลูกค้าที่อยู่ข้างในรถนะครับผมจะทำการดันไปด้านขวานะสีแดงอันนี้ประตูตัวนี้จะทำการปลดกลอนทันทีนะครับถ้าลูกค้าสามารถใช้มือหรือใช้เท้าเพื่อดันออกมาได้เลยนะครับกรณีเกิดอุบัติเหตุนะในท้ายรถนะครับจะประกอบด้วยอุปกรณ์นะครับสองชุดนะก็คือจะเป็นชุดปะยางฉุกเฉินในนี้นะครับชุดปะยางฉุกเฉินในนี้พร้อมเหล็กลากจูงนะครับซึ่งจะอยู่ในกระเป๋าตัวนี้เหล็กลากจูงจะอยู่ช่องนี้นะจ๊ะแล้วก็ชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินปะยางฉุกเฉินอยู่ในนี้แล้วก็แผ่นสามเหลี่ยมสะท้อนแสงนะครับซึ่งจะมีให้ในทุกคันนะครับตรงนี้จะมีให้ทุกคันเลยนะถ้าลูกค้าท่านใดรถเสียนะใช้แผ่นสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับวางท้ายรถก่อนได้นะครับเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับวางขนาดไหนในกล่องนี้บอกอยู่แล้วนะขั้นต่ำหนึ่งร้อยเมตรไกลสุดสองร้อยเมตรนะจ๊ะ ก่อนจะเข้าไปดูในรถนะครับมารู้จักกุญแจของเจ้า อี เอ็กซ์ ทู กันนิดนึงนะครับผมกุญแจ อี เอ็กซ์ ทู จะมีทั้งหมดสี่ปุ่มตรงนี้นะครับปุ่มล็อกรถปุ่มเปิดฝากระโปรงหน้าปุ่มเปิดฝากระโปรงท้ายปลดล็อกนะครับแล้วก็ปลดล็อกรถนะครับตรงนี้ถ้าเรากดล็อกรถสองครั้งติดกันจะเป็นการค้นหารถยนต์ ถ้าเรากดค้างในกระโปรงหน้าค้างไว้ห้าวินาทีจะเป็นการเปิดปลดล็อกฝากระโปรงหน้าถ้าอยากจะเปิดฝากระโปรงท้ายเพียงแค่กดหนึ่งครั้งไฟจะกระพริบสามารถเปิดกระโปรงท้ายได้และถ้าเรากดปลดล็อกค้างไว้สิบวินาทีกระจกทั้งสี่บานจะถูกเปิดครับวิธีการปิดนั้นเพียงแค่ลูกค้ากดล็อกรถกระจกทั้งหมดจะถูกปิดเหมือนเดิมครับผมกดค้างปุ๊บหนึ่ง สาม เก้าสิบ นี่แล้วก็ ปิดนะครับกดล็อกรถจะปิดกระจกทั้งหมด กดล็อกสองครั้ง จะเป็นการค้นหารถยนต์กดค้างไว้ห้าวินาทีฝากระโปรงหน้า จะเด้งขึ้นมา ทำให้เราเปิดได้ครับผมเดี๋ยวเราไปต่อข้างในรถกันเลยครับ ภายในของ Geely อี เอ็กซ์ ทู นะครับเป็นพวงมาลัยแบบ Multi Function ภายในจะเป็นแบบวัสดุหนังไมโครไฟเบอร์พวงมาลัยเนี่ยสามารถปรับสูงต่ำได้กระจกมองหลังสามารถปรับลดแสงแบบ manual นะจ๊ะคันนี้ม่านบังแดดคู่หน้าพร้อมกระจกแต่งหน้าเนี่ยจะมีเฉพาะรุ่น Max นะจ๊ะที่มีไฟ นะครับรุ่น Pro จะไม่มีไฟให้นะระบบปรับกระจกหน้าอิสระแยกสี่ประตูเลยนะครับผมไฟอ่านหนังสือด้านหน้าและด้านหลังแบบ แอล อี ดี เรามีให้นะครับผมมีช่องเก็บสัมภาระใต้เบาะแถวหลังเบาะหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงนะครับไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองและไม่ก่อให้เกิดฝุ่นนะครับเบาะที่หน้าคนขับนะครับผมเฉพาะรุ่น Max เนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้าปรับหกทิศทางผู้โดยสารปรับแบบ manual สี่ทิศทางในของรุ่น Pro นั้นจะเป็นปรับแบบ manual เลยครับผมทั้งคู่หน้า พนักพิงในส่วนของแถวหลังนะครับผมปรับแบบ หกสิบ สี่สิบ ใครมีของชิ้นใหญ่อยากจะยื่นมาก็พับฝั่งใหญ่ ใครมีของน้อยก็พับฝั่งน้อย ระบบปรับอากาศด้านหลังแยกซ้ายแยกขวาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะจ๊ะ ฉะนั้นไม่ต้องแย่งกันแล้วเพราะมีให้ สอง ช่องเลย ช่องปรับอากาศสำหรับผู้ใหญ่ด้านหลังเนี่ยเพียงพอแน่นอนนะครับผมมาตรวัดแบบดิจิตอลนะครับขนาดตัวเล็กตัวนี้ แอล ซี ดี นะครับ แปดจุดแปด นิ้วนะครับผมมาตรวัดจอใหญ่ตรงนี้จอสัมผัสแบบ Full เอช ดี ตรงนี้ขนาด สิบสี่จุดหก นิ้ว ระบบปฏิบัติการอัจฉริยะแสดงข้อมูลและความบันเทิง Flyme Auto นะครับ เหมือนกับตัว อี เอ็กซ์ ไฟว์ เลยใช้ระบบ Flyme เหมือนกัน รองรับการเชื่อมต่อมือถือนะครับผมผ่านแอปพลิเคชัน CarBridge Link และเชื่อมต่อบลูทูธรองรับ CarPlay และ Android Auto ซึ่งจะมาในช่วงไตรมาสสองนะจ๊ะ ส่วนท่านใดที่ซื้อไปก่อนแล้วนะครับ อดใจรอนิดนึงนะ เดี๋ยวซอฟต์แวร์กำลังอยู่ในช่วงพัฒนานะครับผมจำนวนของลำโพงนะครับ อี เอ็กซ์ ทู เนี่ยตัว Max เนี่ยจะมีทั้งหมด หก ดอกนะครับผมจำนวนลำโพงของตัว Pro จะมีทั้งหมด สี่ ดอก มีทั้ง ยู เอส บี Type A และ Type C ซึ่งอยู่ด้านล่างในบริเวณด้านหน้านะครับ ด้านหลังจะมี Type A ให้ในรุ่น Max นะจ๊ะ รุ่น Pro ไม่มี ในส่วนของคอนโซลกลางตรงนี้ที่มีเฉพาะรุ่น Max เลยเนี่ยนะครับผมก็มี Wireless Charger นะชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย ไฟสร้างบรรยากาศ สองร้อยห้าสิบหก สี ซึ่งจะมีเฉพาะ สาม โซนหน้านะครับผม การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเพื่อสั่งงานผ่านโทรศัพท์นะครับ ซึ่งจะมีเฉพาะในรุ่น Max นะครับผมสามารถค้นหาและสั่งงานรถยนต์ผ่านสมาร์ทโฟนของเราได้เลย ในส่วนของคอนโซลหน้ารถนะครับที่ส่วนประกอบต่างๆเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะมีอะไรบ้างนะผมเริ่มจากด้านขวาส่วนล่างเลยใกล้ๆมือขวาเราจะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับจะอยู่ตรงนี้นะ สามารถเปิดและปิดได้จากตรงนี้นะครับแต่คันนี้ยังเข็นไม่ได้อยู่ดีนะ ต้องบอกลูกค้าก่อน ในส่วนบนพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction บนนี้ในส่วนด้านขวาเนี่ยครับถ้าลูกค้ากดค้างไว้ประมาณ สาม วินาทีไม่ว่าขวาหรือซ้ายนะจ๊ะสามวินาทีลูกค้าสามารถเปลี่ยนหน้าจอตัวเล็กเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นดูว่าลูกค้าฟังเพลงอะไรอยู่เลขไมล์เท่าไหร่ และการใช้พลังงานของลูกค้าเท่าไหร่นะครับสามารถเปลี่ยนได้นะครับสามารถเพิ่มลดเสียงจากตรงนี้ได้ ในอนาคตนั้นคำสั่งเสียงจะตามมานะจ๊ะรอแป๊บหนึ่งนะครับบนพวงมาลัยจะมาดีไซน์ในเรื่องของแบบ two-tone ถ้าภายในเป็นสีขาว แต่ถ้าภายในเป็นสีเทานั้นจะเป็นสีเทาทั้งหมดเลยนะครับสี Horizon Grey นะครับผมในส่วนฝั่งด้านซ้ายของพวงมาลัยนั้นจะประกอบด้วยการเปิด Adaptive Cruise Control นะครับตัว on นะครับและขึ้นกับลงเนี่ยในการเซตเพิ่มความเร็วนะครับในการเซตด้วย แล้วก็ซ้ายกับขวาจะเป็นการเพิ่มระยะห่างและลดระยะห่างตรงนี้ ในส่วนของตรงคอนโซลกลางเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีที่วางสัมภาระค่อนข้างเยอะเลย มีที่วางแก้วขนาดใหญ่ มีกล่องขนาดใหญ่ให้เก็บของนะครับผมวางที่เท้าแขนได้อย่างสบาย การควบคุมตรงนี้จะควบคุมได้อย่างง่ายดายเลยเพราะเกียร์เนี่ยเราคุ้นเคยอยู่แล้วว่าเกียร์ที่เราขับรถกันมาทุกวันนี้รถญี่ปุ่นที่เราเคยใช้กันมาเนี่ยเกียร์จะอยู่ข้างซ้ายเนาะฉะนั้นเราสามารถใส่เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D ได้ จะมีการเปิดแอร์ เอ ซี การไล่ฝ้าไฟฉุกเฉินและเกียร์ P จะอยู่ตรงนี้นะครับในเกียร์ park นะจะมีคอนโซลด้านหน้าเนี่ยคอนโซลด้านหน้าตรงนี้จะมีประกอบด้วยไฟ ambient light นะครับสีสวยๆเลือกสีได้ตั้งสองร้อยห้าสิบหกสี และจะมีเก๊ะเก็บของด้านหน้า ซึ่งมองตรงนี้เหมือนจะตื้นนะแต่ลึกมากนะครับเนี่ยสุดแขนผมเลยนะ เก็บของได้เยอะมากครับผม คันนี้นะครับ อี เอ็กซ์ ทู นะครับสังเกตได้เลยว่าเนี่ยขับแบบสบายมากเลยนะอันนี้อันนี้ยังไม่มีฟิล์มนะลูกค้าอย่าเพิ่งตกใจนะไม่ใช่ว่าแถมฟิล์มแล้วกระจกใสขนาดนี้นะจ๊ะตัวกระจกหน้าเนี่ย กว้างมากมองได้กว้างมากและเสา A เนี่ยแคบๆเลยนะฉะนั้นเวลาเราเปลี่ยนเลนเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเจอมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ข้างๆเรามองเห็นแน่นอนนะครับการขับขี่ขับแบบสบายๆเลยคันนี้วงเลี้ยว สี่จุดเก้าห้า นะครับพวงมาลัยน้ำหนักไม่ได้มากไม่ได้ไม้นักนะคันนี้ขับแบบสบายๆเหมาะคุณผู้หญิงไม่ต้องปรับน้ำหนักมากเลยในช่วงล่างของ อี เอ็กซ์ ทู คันนี้นะครับช่วงล่างข้างหน้าเป็น MacPherson Strut นะครับพร้อมเหล็กกันโคลงข้างหลังเป็น Multi-Link นะครับจะสังเกตได้ว่าเนี่ยให้ความนุ่มนวลที่ในราคารถเล็กเนี่ยเป็น Multi-Link ที่ราคาถูกที่สุดในไทยแล้วนะตอนนี้จากเมื่อก่อนที่เราเคยรู้จักกันอยู่ว่า Multi-Link เนี่ยครับจะอยู่ในราคารถที่ถึงล้านขึ้นไปทั้งนั้นนะตอนนี้ Multi-Link อยู่ในราคารถ สี่แสนกว่าบาทแล้วมีแล้วเนี่ยส่วนความสะดวกสบายของท่านั่งนะครับตอนนี้บอกเลยว่านั่งสบายมากนะฮะสามารถวางมือวางอะไรต่างๆได้อย่างสบายท่านั่งโอเคไม่ปวดหลังไม่มีการดันหลังเลยในตัว bucket seat ด้านข้างนะครับก็สามารถแบบโอบรับกระชับตัวเวลาเราหักเลี้ยวความเร็วสูงต่างก็จะไม่มีการหลุดจากบล็อกและขับง่ายนะตรงกับสรีระร่างกายของเราเลยนะครับผมของตัวเบาะผู้โดยสารนะครับจะเป็นการปรับไฟฟ้าหกทิศทางนะครับจะมีทั้งเลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับแล้วก็ปรับความสูงได้แล้วก็เอนด้วยเบาะไฟฟ้านะครับในส่วนของคนนั่งข้างนะจะเป็นการปรับ manual นะครับซึ่งในตัว อี เอ็กซ์ ทู Max นะครับจะมีตัวไฟฟ้าเฉพาะคนขับนะจ๊ะแต่ถ้าเป็นตัว Pro จะเป็น manual ทั้งคู่ครับผมกระจกหน้าต่างคู่หน้านะครับผมสามารถเก็บเสียงได้เป็นอย่างดีเลยจากที่เราถ่ายทำมาเมื่อกี้เนี่ยเริ่มต้นมาสักพักนึงเนี่ยจะสังเกตได้ว่าแทบไม่มีเสียงเลยนะเอาจริงๆเสียงคันนี้ไม่เกิน หกสิบแปด เดซิเบลแน่นอนเนี่ยเก็บเสียงได้ดีมากเลยค่อนข้างเก็บเสียงได้ดีเลยแบบเนียนๆเลยนะครับกระจกเป็นการควบคุมแบบ one touch นะครับกดครั้งเดียวนะครับเขาก็จะลงเลยลงจนสุดนะครับแล้วก็ดึงขึ้นก็กด one touch เสียครั้งเดียวเช่นกันนะครับตรงนี้ตัวเบาะคันนี้นะครับในส่วนด้านข้างอาจจะมีความค่อนข้าง firm นิดนึงเพื่อชับร่างกายเรานะครับในส่วนตรงกลางอาจจะมีความนุ่มนะแล้วก็มีการเจาะระบายอากาศไว้นะครับแต่ตัวนี้ไม่ได้มีพัดลมในเรื่องของตัวใต้เบาะนะแต่ว่าด้วยราคาเนี่ยผมว่ามันคุ้มแล้วล่ะนะครับที่จะใช้เบาะเนี่ยแล้วก็อย่างเป็นหนัง พี ยู คุณภาพสูงนะครับซึ่งสามารถทำความสะอาดได้ง่ายนะครับบอกเลยว่าทำความสะอาดได้ง่ายจริงๆลูกค้าคงสงสัยว่าทำความสะอาดแบบไหนก็คือบอกว่าโฟม Shopee Lazada ทั่วไปเลยนะครับเราสามารถซื้อในแหล่ง ต่างๆที่เราซื้อได้นะครับแล้วมาทดลองใช้ได้เลยนะโฟมพวกนี้นะครับโฟมสเปรย์โฟมทำความสะอาดเนี่ยเราสามารถใช้ได้นะครับแล้วก็ผ้าเช็ดออกไม่ว่าจะเป็นสีกางเกงยีนหรือคราบอะไรของเด็กๆนะครับที่ว่าทำเลอะคราบรองเท้าเนี่ยออกได้แน่นอนนะครับผมตรงนี้ระบบไล่ฝ้านะครับของเราจะอยู่ในระบบแอร์เนาะจริงๆมันก็มีตั้งแต่คอนโซลตรงนี้เราสามารถกดไล่ฝ้าจากข้างหน้าได้อย่างง่ายดายนะครับแต่ถ้าเราต้องการไล่ฝ้าทั้งหน้าและหลังนะครับก็จะกดคู่นี้ได้เลยเนี่ยเรากดได้เลยเขาก็จะทำการปิดแอร์นะครับพอปิดแอร์เสร็จเนี่ยก็จะเป็นการไล่ฝ้าแล้วก็กลับมาเปิดแอร์ใหม่ได้หรือควบคุมจากตรงนี้ได้เลยไล่ฝ้าโหมดการขับขี่นะครับก็สามารถเปลี่ยนได้ประมาณสองช่องทางนะครับตอนนี้นะครับก็คือดึงหน้าจอลงมาแบบนี้ก็จะมีเลยโหมดประหยัด นะครับจะขึ้นสีเขียวที่หน้าจอโหมดนุ่มสบายก็จะกลายเป็นสีฟ้าเป็นคล้ายๆเมฆนะครับแล้วก็โหมดสปอร์ตนะครับ ก็จะเป็นแบบคล้ายๆเป็นแสงแดงๆนะครับพุ่งมาเมื่อกี้ นะครับหรือถ้าลูกค้าต้องการปรับในเชิงละเอียดขึ้นไปเข้าที่การขับขี่นะครับการขับขี่ตรงนี้ก็จะมีทั้งการ regen ด้วยแล้วก็การขับแป้นเบรกด้วยนะครับแล้วก็การเหยียบคันเร่งโหมดการขับขี่ ความปลอดภัยนะครับของรถคันนี้นะครับมีความปลอดภัยมาตรฐานค่อนข้างได้มาตรฐานเลยแหละมาตรฐานดีเลยแหละบอกเลยว่ามาตรฐานคือถุงลมหกใบนะจ๊ะไม่ได้ให้แค่สามใบอย่างเมื่อก่อนแล้วนะตอนนี้ให้มาหกใบนะครับจะมีตรงไหนบ้างอ่ะมีบนพวงมาลัยด้านหน้ามีด้านข้างของผมมี side airbag สำหรับคนนั่งหน้าทั้งคู่แล้วก็มีม่านถุงลมนะครับที่อยู่ตรงกระจกนะครอบคลุมถึงคนที่นั่งหลังด้วยนะครับตรงนี้ปลอดภัยแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เอาละครับเรามาถึงระบบช่วยขับขี่กันดีกว่า เอ ซี ซี ที่หลายๆคนสงสัยว่าใช้งานอย่างไรนะครับดูที่พวงมาลัยด้านซ้ายเลยนะผมจะกด on เสร็จจะมีนี่สัญลักษณ์ขึ้นมาบนหน้าจอแล้วเห็นไหมความเร็วที่ผมเหยียบอยู่ตอนนี้คือห้าสิบสามความเร็วที่จะล็อกอยู่ที่ห้าสิบสี่เห็นไหมห้าสิบสาม ห้าสิบสี่เท่าเท่ากันฉะนั้นเราอยากล็อกเมื่อไหร่ใช่ไหมครับเรากดลงหรือกดขึ้นก็ได้นะครับฉะนั้นเราผลกดลงตามที่เขาบอกตอนนี้ล็อกแล้ว แล้วผมก็พับขาได้เลย อ่าดูนะคันนี้ตอนนี้คันหน้าเขาชะลอความเร็วนะครับเรามาดูระยะห่างเท่าไหร่ตอนนี้ระยะห่างระยะสามผมเหลือสักระยะสองนะครับตอนนี้ผมแค่ประคองพวงมาลัยอย่างเดียวเลยนี่เห็นไหมครับลูกค้าจ๋า สบายแล้วตอนนี้ อืมพอได้อยู่ครับ เพราะในความที่รถเรารถไซส์เล็กนะครับอย่างเงี้ยเลนนึงอ่ะเราอาจจะไม่เต็มนะเราขับได้อย่างสบายๆเลยนะครับระบบช่วยขับขี่อ่ะเวลาเปลี่ยนเลนมาลองดูกัน นี่ง่ายเปลี่ยนเลนแจ้งเตือนด้วยนะครับถึงแม้จะล็อกความเร็วอยู่ก็แจ้งเตือนนี่เพิ่มความเร็วหน่อย นะครับที่เพิ่มความเร็วนะกดเพิ่มความเร็วขึ้นไปแล้วนะครับถึงเก้าสิบนะเก้าสิบห้าแล้วความเร็วเก้าสิบห้าระยะห่างสองช่วงคันห่างกับเบนซ์คันหน้าลองดูนะครับ เป็นระยะห่างที่เราสามารถเบรกได้ทันแน่นอนนะครับเบรกได้อย่างนิ่มนวลนะครับไม่ได้ไปเบรกจี้เขามากเกินไปนะครับอันนี้ระบบ on มันยังค้างอยู่ตัวนี้เห็นไหมระบบ on ยังค้างอยู่เวลา cancel นะครับเหยียบเบรกหรือกดปุ่มนี้ก็ได้นะเวลา cancel นะครับถ้าลูกค้าเหยียบเบรกก็ได้แต่ถ้าผมปิดเนี่ยมันก็จะ off ไปแล้วมันก็เริ่มใหม่ที่สามสิบแต่ถ้าเมื่อกี้ ผมค้างไว้เมื่อกี้มันค้างที่เก้าสิบห้าใช่ไหมมันก็จะล็อกสตาร์ทใหม่ที่เก้าสิบห้าสตาร์ทเหมือนเดิมเลยพูดง่ายๆว่าถ้าเราไม่ปิดตัวนี้เราก็ไปตามความเร็วเดิมที่เราสามารถล็อกไว้ตั้งแต่ทีแรกได้นะครับตรงนี้ เนี่ยตอนนี้เรามาอยู่คันแรกนะ ตอนนี้ที่เขาแจ้งเตือนว่าคันหน้าออกตัวคือเขาจับได้จากมอเตอร์ไซค์นะครับที่มีเสียงตึ้งหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับตอนนี้เราเป็นคันที่สองแล้วเราจะมีเสียงแจ้งเตือนแล้วคันหน้าออกตัวเห็นไหมพอมอเตอร์ไซค์ออกไปไกลแล้วตอนนี้เขาไม่เห็นแล้วเขาก็ไม่ได้ร้องเตือนนะครับตอนนี้ วงเลี้ยว สี่จุดเก้าห้า เมตรนะครับอันนี้หักไม่สุดนะ หักปกตินะเห็นไหมสองเลนเลยเมื่อกี้อยู่ชิดขอบด้วยนะครับเรามา on ใหม่กันอีกทีนึง เริ่มล็อกใหม่นะครับ เริ่มไปที่ความเร็วผมก็ปล่อยเท้าได้เลยนะครับตอนนี้ ตอนนี้เขาเห็นละมอไซค์เป็นเป้าหมายอ่านี่เลยผมเหยียบเส้นนะครับ ออกไปเหยียบเส้นถนนพอไปเหยียบเส้นถนนเดี๋ยวก็จะเริ่มฟ้องนะครับแต่เขาก็ไม่ได้ดึงกลับนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเส้นถนนค่อนข้างชัดเจนนิดนึงนะครับบางทีมันโดนเงาสายไฟบางทีเขาอาจจะไม่เห็นได้นะครับถ้าสังเกตจากหน้าจอจะเห็นเลยว่าตอนนี้เขาล็อกเป้ามอเตอร์ไซค์อยู่ นี่เขาเล็งเป้ามอเตอร์ไซค์คันนี้ น้องหูมิกกี้คันหน้าไว้นะฮะถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเลนก็สามารถเปิดไฟเลี้ยวเปลี่ยนเลนแล้วก็จะแจ้งเตือนดูซิว่าอ่ะข้างๆมาพอดี นี่ไง มีนะครับมีรถมาข้างๆพอดีเลยนี่ พอรถผ่านไปแล้วนะครับนี่พอรถผ่านไปแล้วแล้วเราเปลี่ยนเลนเขาก็ทำการ เร่งขึ้นให้ทันทีเห็นไหมตัวเลขกำลังค่อยๆขึ้นแล้ว นะครับตอนนี้ผมใช้โหมดนุ่มสบายอยู่นะ ใช้โหมดนุ่มสบายอยู่นะเห็นไหมการชูดตัวค่อนข้างเร็วเลยแต่ถ้าเราลองเปลี่ยนล่ะ เป็นโหมดประหยัด แบบนี้ล่ะ เนี่ยครับมันจะขึ้นแบบเนียนๆนะครับ ไม่กระชากแล้ว พวงมาลัยมีน้ำหนักเบานะคุณผู้หญิงก็ใช้งานได้ง่ายนะ มือใหม่หัดขับเนี่ยบอกเลยว่าขับง่ายๆนะจ๊ะไม่ว่าเรียนอยู่ไหนสถานที่ทำงานแคบขนาดไหนคันนี้วงเลี้ยว สี่จุดเก้าห้า ตัวรถยาว สี่เมตรหนึ่ง นะครับ ก็คือเพียงพอที่จะมุดซอกแคบๆไปได้แบบสบายๆได้เลยนะ นะครับคันนี้นั่งสบายแล้วก็เนี่ยตอนนี้เราขนทีมงานมาทั้งหมดห้าคนเลยนะครับ ห้าคนเลยนะ เนี่ยนั่งกันเต็มๆห้าคนเนี่ยช่วงล่างยังนุ่มอยู่เลยนะ multi-link ของเรานะครับ นี่ อันนี้เราเปลี่ยนเลนโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวนะครับเขาก็จะมีการร้องเตือนนะแต่ไม่ได้ดึง นะครับ เหมาะเลยสำหรับ ทีมงานที่ชอบสลาลอมนะครับแต่ มาไม่ค่อยเปิดไฟเลี้ยวนะ <laughs> หรือกรณีฉุกเฉินนะครับกรณีฉุกเฉินหักหลบได้เลยนะจะไม่มีการดึงให้ตกใจนะครับ คันตอนนี้นะครับแจ้งเตือนว่าเราเข้าใกล้คันหน้ามากเกินไปเห็นไหม เรามีการขับขี่ใกล้คันหน้ามากเกินไป เขาจะมีการแจ้งเตือน นะครับ เนี่ยถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับเขาก็จะไม่มีการแจ้งเตือน นะครับของ lane keeping alert นะครับที่แจ้งเตือนให้อยู่ในเลนนะ เองครับจากการขับขี่นะบอกเลยว่าพวงมาลัยคันนี้นะ ขับสบายนะไม่หนักไม่เบาจนเกินไป เป็นรถที่บอกตรงๆว่าใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเดินทางทั้งในเมืองและในเขตนอกเมืองปริมณฑลเนี่ยผมว่ามันโอเคเลยนะช่วงล่าง multi-link มีจุดเก็บของทั้งฟังข้างหน้าจุดเก็บของข้างข้างหลัง นะครับก็มีที่เก็บของสามารถเนี่ยนั่งบรรทุกเต็มๆได้เลยห้าคนเนี่ยนั่งสบายๆแอร์ เย็นแน่นอนนะครับตอนนี้แอร์เย็นสบายเลยแหละถ้ามีลูกค้าท่านใดนะครับสนใจอยาก test ได้อยากทดลองขับนะครับผมมาพบกับผมได้เลยนะครับที่ ตั้มนะครับที่ V Group นะครับ V Group Car Geely นะครับสาขาพัฒนาการครับอยู่ตรงพัฒนาการระหว่าง สามสิบสาม กับ สามสิบห้า ครับผมยังไงนะครับฝากเจ้า Geely อี เอ็กซ์ ทู รุ่น Pro รุ่น Max ฝากในอ้อมอกอ้อมใจกับลูกค้าด้วยนะครับถ้าสนใจทดลองขับก็มาลองได้เลยนะครับที่ Geely V Group สาขาพัฒนาการครับผม ในส่วนของ warranty Geely อี เอ็กซ์ ทู นะครับผมรับประกันแบตเตอรี่อยู่ที่ แปด ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร รับประกันคุณภาพตัวรถอยู่ที่ หก ปี หนึ่ง หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร บริการช่วยเหลือฟรีฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นาน ห้า ปี ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง และพรบ หนึ่ง ปี ฟรีสายชาร์จ Portable Charger และเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้ได้ดูข้อมูลของรถ Geely อี เอ็กซ์ ทู ไปแล้ว สังเกตได้ไหมว่าเป็นราคาที่สามารถลูกค้าจับต้องได้กับทุกท่านทุกระดับเลย ไม่ว่าท่านจะเป็นนักศึกษาจบใหม่วัยทำงาน ท่านจะอยู่คอนโดหรืออยู่ตรงไหนก็ตาม มีการขับขี่ที่ต้องใช้พื้นที่ที่จอดรถขนาดเล็ก อี เอ็กซ์ ทู สามารถตอบโจทย์ท่านได้แน่นอน เป็นรถที่ขับง่ายและวงเลี้ยวแคบที่สุดด้วยนะครับผม ก่อนจากกันไปนะครับผมขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Facebook ไอ จี TikTok V Group Car ของเราด้วยนะครับผม ฝากโชว์รูม V Group Car ทั้งหมด สอง สาขานะครับผมที่กรุงเทพสาขาพัฒนาการและภาคใต้ที่สุราษฎร์ธานีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ